สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทำอะไรกันคะ
เอาไปทำฟันก่อน
You ready?
Yes.
อือหือ
I am afraid. แล้วทำไมก็ไปทำฟันอยู่อ่ะ
อืมเนี่ยเพื่อนๆก็ไปทำฟันทุกคนน่ะ เห็นไหม ภูมิชิต้าโจอี้อัลเบิร์ตยิ้มสวยทั้งนั้นเลย อัน
เลย
เอออลินก็ต้องไปทำฟัน เออ
ซี่นี้กินสงสัยผุเดี๋ยว X สองข้างเลยนะคะ
ผูบอกเอ่อ proximal เหรอ
อืม
แต่พี่ฟอสตลอดเลยนะ แต่มันติดนิดๆอ่ะ
เออมันแบบมันมีรอยดำๆนิดนึงขอ X ใบวิ่งแต่ว่าวันนี้เก่งจังเลย
อืม เห็นไหมเก่งคนเก่ง
อารินค่ะอารินลืมตาก่อนนะ เดี๋ยวนะหมอเล่าให้ฟังอารินลืมตาได้
อ่ะ ไหนน้ำหมอบอกสิว่าต้องทำอะไรบ้างคะ
เอาเอาไฟหลบแล้ว อารินลืมตาก่อน ใช่เดี๋ยววันนี้นะคะน้าหมอขอถ่ายรูปฟันหน่อยนะ
อืม อ๋อ
เวลาถ่ายรูปฟันเราถ่ายสองข้างข้างนี้ทีนึง
อ๋อ
ข้างนี้ทีนึง เวลาถ่ายรูปฟันน่ะนารินจะวางรูปไว้อย่างนี้อ้าปากหน่อยนะคะ
ก่อน
จะวางไว้อย่างนี้ แค่นี้
อืม
อืมอลินไม่เอาลิ้นมาเบียดกัน เพราะเดี๋ยวมันจะทำไม่เสร็จใช่ปะน้าหมอวางไว้อย่างนี้นะ แบบนี้ทดทดลองก่อนลืมตาก่อนใจเย็นหนึ่งสองอ้าปากอึ๊บ
อืม อ่า
อ่าจะวางไว้แบบนี้ แล้วนับหนึ่งถึงสามได้ยินเสียงตีแล้วเสร็จเลยนะ
โอเคไหม
โอเคนะคะ
เนาะถ่ายรูปฟัน
โอเค
ถ่ายรูปฟันก่อนอ่า
หนูเก่งอยู่แล้ ว หนูนอนเฉยๆเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปฟันก่อน
นี่
แล้วอลินต้องทำฟันตรงไหนบ้างคะนะปิง
เอาไปเลยใช่ไหมคะ
อลินต้องทำฟันที่ไหนบ้างคะ
โอเคเดี๋ยววันนี้อลินทำข้างบนก่อนนะ
โอเคค่ะ
นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปฟันเสร็จแล้วทำข้างบนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทยอยมาทำที่อื่นอีกนะคะ
อืม
หนูกินขนมเยอะไหม
อืม เยอะไหม
ชอบกินขนมไหม
ว้ายเอ๊ะเมื่อวานเรากินอะไรไปนะ เจลลี่
อาเจลลี่ชอบรสอะไรที่สุดเลย
อืม
นัตตี้อะชอบรสสตรอเบอรี่นะ
อ่ะ
อลินชอบรสอะไรคะ
อันนี้ชอบอะไร
รสแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โห
อืมอันนี้ชอบกินยูกิเบอร์เกอร์
มาเหนือมาเหนือ โอ้ยเตียงเด็กกันแล้วเราก็นอนเตียงผู้ใหญ่กันได้เลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
อลินอันนี้อีกอันนึงอันเนี้ยเป็นอันเนี้ยเป็นไอ้นี่ของน้าหมอเหมือนที่รดน้ำต้นไม้อะที่เหมือนเป็นสายยางแล้วมันก็จะพ่นน้ำได้นะอลินเดี๋ยวอลินลองฟังดูก่อนนะมันก็จะมีน้ำพ่นออกมาใช่ไหมคะอลินลองดูก่อนนะแต่ต้องคืนไหม
อืม เกินไหม
ไม่ต้องคืนเดี๋ยวรอดูดน้ำเขาดูดออกไปให้นะ
อ่า
อันนี้เป็นของรางวัลของคนเก่ง
เออยกมือกัน
สวมมงค่ะคนสวย
ขอบคุณแม่สวยๆกัน โอ้
น่ารักจังเลย
อ่ะอ่ะใส่ยางนะ
อุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ย
เออ
อลินพี่เก๋ขอได้ไหมอุ้ยน่ารักจังอ่ะอุ้ย
วันนี้อลินเก่งมากๆเลยนะคะน้าหมอขอบคุณหนูด้วยนะคะหนูให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะรู้ป่ะวันนี้หนูเยี่ยมเลยนะ อันนี้เป็นรางวัลของคนเก่งนะคะมีอีกนะ อันนี้เอาไว้แปะเล็บแล้วมันเรืองแสงได้ด้วยนะอลิน
อุ้ยอยากได้อ่ะ
มันเรืองแสงตอนกลางคืนใช่เดี๋ยวแต่อลินต้องชาร์จชาร์จพลังมันก่อนนะต้องเอามันไปเล่นข้างนอกก่อนใช่แล้วพอไปที่ห้องมืดๆมันเรืองแสงได้
อุ้ย
ว้าว ซื้อใจได้เราภูมิใจมากเลยนะอันนี้เอาไปเล่นที่บ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอาไปได้เลยค่ะเอาไปด้วยเลยนะคะ
อลินทำฟันสนุกไหม
อืม
อ่า
ทำฟันสนุกไหม
สนุก
ถอดแมสหน่อยไหม
อ่ะ You have fun today?
กลัวไหม
ไม่กลัว
เมื่อกี้กลัวนี่ ตอนนี้กลัวไหม
ไม่กลัว
อืม เก่งจัง